สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่นอยวันที่สามสิบเอ็ดเดือนแปดสองห้าหกห้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า แต่ว่าก่อนสิไปรับชมวันที่สามสิบเอ็ดเนาะจ้าก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่สามสิบกันก่อนเนาะจ้าสำหรับแนวทางฮานอยจ้า อ่ะฮานอยมีสี่นอยเนาะจ้าแอดจอยให้เด่นรูดอยู่สามตัวเนาะจ้าก็คือเด่น แปดสองสามรูดจ้าสำหรับวันที่สามสิบ ผลสรุปจ้านอยเฉพาะกิจ บนออก แปดแปดหกเอาแปดหกเข่ากันไปแบบตรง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 ๆเนาะจ้ะเนาะพีพี เอฟ ซีจ้าแปดหกเนาะจ้าโอ้โหมาสามตัวเลยเนาะจ้าแปดหกเนาะจ้านี่ เด่นแปดรูดแปดเข่าเนาะจ้าแปดหกกับเข่ากันไปไปแบบตรงๆเนาะจ้าแปดแปดหกจ้าเฉพาะกิจจ้า มาแบบสามตัวบนเลยเนาะจ้าเฉพาะกิจ แปดแปดหกสองตัวล่างเฉพาะกิจออกเก้าสี่เก้าสี่อันนี้รูดไปเนาะจ้า สำหรับน้อยพิเศษจ้า สองหกศูนย์ หกศูนย์อันนี้แอดจอยบ่มีเนาะจ้าสำหรับน้อยพิเศษบนหกศูนย์สองตัวล่างน้อยพิเศษออกสองศูนย์สองศูนย์เข่ากันไปแบบตรงๆเนาะจ้าเนาะพี่พี เอฟ ซีจ้าเต็มเต็มเน้นๆกันเลยทีเดียวจ้าสำหรับน้อย พิเศษจ้าเด้งล่างจ้าโอ้โหมือนี่เข่ากันไปแบบตรงๆเนาะจ้าเด่นสองรูดสองเข่าจ้า สำหรับน้อยปกติจ้าเก้าห้าห้าเก้าห้าห้าอันนี้หลุดไปเนาะจ้า สองตัวล่างน้อยปกติออกแปดหนึ่งแปดหนึ่งจับคู่เข่าไปแบบตรงๆเนาะจ้าพี่พี เอฟ ซีจ้าโอ้โหมือนี่สุดปังอลังการกันเลยทีเดียวเนาะจ้าแตกแบบตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้า อ่าน้อยปกติเด้ง ล่างจ้าแปดหนึ่งตรงๆ สำหรับหน่วย วี ไอ พี จ้าบน สี่แปดหนึ่งเอาแปดหนึ่งก็เด้งตัวเดิมเนาะจ้ะเนาะ เด้งตัวเดิมจาก วี ไอ พี แปดหนึ่งเนาะจ้าแปดหนึ่งตัว ตรงตรงเน้นเน้นเนาะจ้าแปดหนึ่งจ้า วี ไอ พี จ้าโอ้โหมือนี่แปดไหลเนาะจ้า สำหรับสองตัวล่างหน่วย วี ไอ พี แปดหก แปดหกนี่ก็เด้งตัวเดิมอีกเนาะจ้ะเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าโอ้โหสุดปังอลังการกันเลยทีเดียวจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของแอดจอยจ้าโอ้โหบอกเลยว่าผู้ใดบ่ตามถือว่าพลาดเด้อจ้าแปดหกเด้งตรงๆจ้าตัวเดิม สำหรับ วี ไอ พี นี่เด้งบนล่างเลยเนาะจ้า โอ้โหสุดปังอลังการกันเลยทีเดียวบอกได้คำเดียวว่าบ่ตามก็ถือว่าพลาดเนาะจ้าสำหรับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมของแอดจอยจ้า ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมกับแอดจอยจ้ามื้อนี้เข้ากันไปแบบเต็มๆจังๆกันเลยทีเดียวสี่หน่วยเต็มๆเนาะจ้าโอ้โห สุดปังจะบอกได้คำเดียวเลยเนาะจ้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่สามสิบเอ็ดกันเลยจ้า สำหรับฮานอยสูตรมัดรวมวันที่สามสิบเอ็ดเดือนแปดสำหรับคลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมดในแอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซีหลายๆเนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ากดกระดิ่งขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้า มื้อนี้ฮานอยสูตรมัดรวมของแอดจอยให้เด่นอยู่ที่เจ็ด สี่ หกลูดจ้าเจ็ดสี่หกลูด เด่นเจ็ดลูดเจ็ดมีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดห้า สำหรับฮานอยมื้อนี้ก็ขอให้ปังๆคือมื้อวานเนาะจ้าเข้ากันไปแบบเต็มเต็มสี่หน่วยเต็มเต็มกันเลยทีเดียวเนาะจ้าเข้าแบบตรงๆบ่ต้องกลับให้ยากเลยเนาะจ้าสำหรับฮานอย เมื่อวานเนาะจ้าโอ้โหถือว่าสุดปังเนาะจ้า หกมีหกเจ็ด หกเก้า หกสาม หกหนึ่ง หกสอง แอดแอดจอยกับขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ พี พี เอฟ ซี นิดหนึ่งเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่หรือว่า เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าถ้าเกิดว่าเขามารับชมแนวทางเนาะจ้าถ้าเกิดว่าเห็นหนังใดหรือว่าละครใดเนาะจ้าว่าไงก็คือโฆษณาเนาะจ้าถ้าเกิดว่าเห็นโฆษณาที่แบบว่าข้ามได้เนาะจ้าก็ฝาก พี พี เอฟ ซี รับชมให้แอดจอยด้วยเนาะจ้า อันใดที่แบบว่าข้ามได้บ่ต้องข้ามเนาะจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อๆไปเนาะจ้า ก็ฝากไว้นิดหนึ่งเนาะจ้าเนาะ สี่ศูนย์ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่ห้า หกสาม หกสอง หกเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์จ้านี่คือแนวทางฮานอยของวันที่สามสิบเอ็ดเนาะจ้ากับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้า ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมดในแอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าขอให้ปังๆคือเมื่อวานเนาะจ้าเข้ากันไปแบบเต็มๆสี่น้อยกันเลยทีเดียวเนาะจ้า ก็เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า